สวัสดีครับ ผมจักรพงษ์เทพเกาะครับ เป็นศิลปินมืออาชีพ ตอนนี้ทำงานศิลปะทางด้านของแฟนตาซี ศิลปะในชุดนี้จะพูดถึงคติพุทธ พูดถึงความเป็นมา ของคำสอนในพุทธศาสนา ภวังค์ครับ แปลความหมายก็คือ มันเป็นจิตที่ลืมตัว เป็นความที่ไม่รู้สึกตัว คือคำนี้ ผมจึงเอามาแปลความหมายที่จะสะท้อนถึงสังคมปัจจุบัน เพื่อให้มีสติและปัญญาในการดำรงชีวิต การใช้สีสันจะเล่าถึงคล้ายๆเรื่องของสวรรค์ ให้ดูเหมือนว่าสิ่งที่มนุษย์เป็นอยู่ สิ่งที่มนุษย์จินตนาการหรือปรารถนาเนี่ย เป็นคล้ายๆกับเมืองสวรรค์ แต่พอเข้ามาจะเห็นได้ว่า มนุษย์มีความจริง มีสัญชาตญาณในพฤติกรรม ที่จะสะท้อนถึงสังคมมนุษย์ในปัจจุบันนี้ ชิ้นนี้ชื่อว่าภวังค์มายา เป็นเรื่องราวของ คล้ายๆดินแดนสวรรค์ที่จะพยายามสื่อถึงแบบภวังค์หรือความเป็นมายาที่มนุษย์ได้จินตนาการหรือจินตนาการถึงสิ่งที่ตัวเองปรารถนา แต่เมื่อมองเข้ามาในรายละเอียดหรือใกล้ๆแล้วจะเห็นความจริงหรือสัจจะของมนุษย์ที่ไม่จีรังยั่งยืน เป็นเหมือนกับสัญชาตญาณของมนุษย์และสัตว์ที่รวมกันอยู่ ชิ้นนี้เป็น ภวังค์สวรรค์ฮะ คืออยากจะสะท้อนถึงมนุษย์ว่ากิเลสมนุษย์เนี่ยมันเยอะมากจนรู้สึกว่ามันหนักอึ้ง จนสิ่งที่มนุษย์ปรารถนาหรือจินตนาการอยากจะใฝ่ฝันถึงมันเนี่ย มันมีเยอะมากจนทำให้รู้สึกว่าสวรรค์ที่มนุษย์มีเนี่ย สรุปแล้วมันเบาบางหรือมัน แบกรับความแบบ หนักอึ้งของกิเลสอันนี้กันแน่ ภาพนี้ห้องคำหนึ่ง จะสื่อถึง มนุษย์ที่พิจารณาสิ่งที่เป็นความจริงและสิ่งที่เป็นมายา ซึ่งอยากให้มนุษย์ไม่ตกอยู่ในภวังค์ของกิเลส อยากให้มนุษย์แบบมีสติปัญญาในการ ดำรงชีวิต คือนิทรรศการครั้งนี้ครับ จะสะท้อนถึงสังคมปัจจุบันที่มีความพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ซึ่ง นิทรรศการครั้งนี้ที่ผมแบบคิดเรื่องภวังค์ขึ้นมาก็คืออยากให้สังคมนี้ มีสติและปัญญาในการใช้ชีวิต ในการดำรงชีวิตต่อไป ซึ่งไม่ใช่ความทันสมัย แต่มันเป็นศีลธรรมเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความคิดสิ่งที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไปครับ